สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อสนอง
พ่อสนอง
สายวิ่ง
สายวิ่ง
import จากไต้หวัน งวดหันก็
สายวิ่งเงินล้าน
ถือว่าเขาอยู่เนาะ
เข่าสองปุ่นแล้ว
เขาสองตัวคน
เข่าทั้งบนทั้งล่างได้วิ่ง
นี่วิ่งอ่ะ
นั่นแหละ
วิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
อ๋อ
เขาสามครับผมเขาสามข้างล่างเขาหก
ให้วิ่ง6 กับ 3เนาะ
เดี๋ยวกัน
โอ้
เขา
ให้วิ่ง6 กับ 3ดีแล้วไม่งั้นโดน
ครับ เออ
ไม่งั้นโดน กี่พูดน่ะ
เออ
จับคู่กับผิดอยู่แต้มนึง
แต้มเดียว
ให้63บ่
63
สามเอาหกสองหก
มันออก26 พ่อสนองจับให้
เอามันก็
ครับ
63
ครับ
ถ้าจับคู่นี่ปกติจะเข้านี่
ครับ
ถ้าเข้าก็คือเข้าตรง
เขาตรงเลย
ถ้าหลุดก็คือหลุดเลยคือระหว่างแต่ว่าเลขวิ่งนี่รับประกันได้
เนี่ย เลขวิ่งเขาเลยสองตัวเลยทั้งบนทั้งล่าง
ก็สั่นพวกผมได้อมขี้แล้ว
ครับ โทรมาก็ถามถ้าเลขวิ่งกันเนาะ
ครับ
นี่ไม่ค่อยนั่นสนใจแต่เลขวิ่งกันเอาตัวไหนบนล่างบนล่างโอ้ก็บอกเล่นบนล่างไปเลย
อ่า
ครับ
ต้องถามบ้างเนาะ
ครับ
คนเคยเล่นเนาะ
บนล่างไปเลยมันได้เด้อ
คนเคยเล่น
ครับ
คน
นั่นแหละแถวเหนือแถวเชียงใหม่แหละตรงมาเอาเลขวิ่งดีชลบุรีกัน เล่นเลขก็เล่น
คนนักเล่นนี่ไม่ต้องถามหรอกว่า
ครับ แม่นเล่นไปเลยครับ
ให้ไปแล้วต้องเอาเลยบนล่างใครฟัน
ครับบนล่างฟันไป
ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกบนออกล่างใช่ไหมพ่อ
แม่ครับแม่นใครจะไปหลุดจะไปเลย
อ่ะงวดนี้ ให้เหมือนเดิมแล้วเนาะ
ไปเหมือนเดิมนะเล่นเลยเล่นเลยเล่นได้งวดนี้เล่นได้
ให้เหมือนเดิม
เรียนได้อีกแล้ว
ครับ
เลขวิ่ง
เลขวิ่งรับกันได้เลยครับ
เชื่อ รับประกันเชื่อขนมกินได้เลย
ครับเล่นได้เลย
รับประกัน สั่งหลับง้อกินถารถครับสายวิ่งเลขวิ่งของพ่อสนอง
แม่เลขวิ่งได้เลยครับ เลขวิ่งได้ครับ
งวดมันหันเข่าบนเข่าล่าง สำหรับเลขวิ่งเนาะ
ครับ
ครับงวดนี้ก็สิมีตัวใดเดี๋ยว
วันนี้ก็เล่นได้เลยงวดนี้
งวดนี้ให้เลขวิ่งกี่ตัวครับ
สองตัว8กับ1ครับเล่นเลยเล่นได้เลยครับ
เลขวิ่งนะครับเตรียมจดนะครับทุกคน
ครับ ครับ8กับ1
เตรียมจดเลขวิ่ง มี
8กับ1
8 กับ 1อ้าวลงพิมพ์
กำลังพิมพ์อยู่ครับ แตะหน้ากล้องนิดหน่อย
เลขวิ่งนะครับ8 กับ 1
8กับ1
วิ่ง8 กับ 1เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราจับคู่ที่มีตัวใดแน่
สามตัว
สามตัว796เล่นได้เลย
3 ตัวเอาไหมครับเสียงดังรถ
796
ลงพิมพ์เขียน
ครับ796
796
ครับ
796
ตัวเน้นๆน่ะ04กับ48เล่นได้เลยเด้อตัวนี้ ครับ
3 ตัวก็คือ796
ครับ
เขียนเรียบร้อยยัง
กำลังพิมพ์อยู่
อ้าว2 ตัว
ตัว
เรียบร้อยแล้ว
2 ตัวมีตัวไหนครับ
04กับ48ที่เล่นได้เลยเนี่ยตัววงกลมได้
04
48
กับ48
ครับ
04
ได้เลย ตัวนี้วงกลมไว้เลยนี่
งวดนี้ให้
ครับ
กี่ชุดกี่หาง
หกหางเหมือนเดิม
หกหางเหมือนเดิมเหรอ
เหมือนเดิม ตัวเน้นตัวไหนครับ
ครับ ตัวเน้น
ชุด
48 กับ 04 นี่แหละ
48
48
หกชุดหกหาง
ครับ หกหาง จะเล่นหนักได้ตัวนี้ สองตัวนี้เล่นหนักได้เลย ตัวนั้นเล่นเบาๆก็ได้
หนักได้เลย
ครับ ผมว่า 48 ไม่พลาดแล้วล่าง
ล่าง 48
48 ล่าง
คิดว่าไม่พลาดเลยแล้วงวดนี้ครับ
บน 96
ครับ
สำหรับสายวิ่งไม่เคยพลาด
ครับ เล่นได้เลยวิ่ง
วิ่ง วิ่งนี่ลงทุนได้เลย งวดประคันเข่าทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างได้เงินกันเที่ยวซ่าอยู่
โอ้ย เสียงรถไหม
โอ้ รถไหล
ก็ได้เงินกันหลายเมื่อกี้ ผมชลบุรี ผมนั่นโทรมาตั้งแต่วันเลขออกก็โทรมากัน <laughs> ได้เงินที่ส่งมาให้ใช่นะพ่อ
เออ
เอ้ย เป็นไรดอกส่งมา ค่ากาแฟกัน
เอาก็นะ FC เพิ่นใจดีนะครับ บ่ต้องเอ่ยยาก บ่ต้องเอ่ยปากถามยาก
คันเพิ่น
แม่น
ถ้าเพิ่นถืกนี่เพิ่น
เพิ่นบ่ยาก
ให้เอง FC เพิ่นใจดีอยู่แล้ว
บ่ต้องไปขอเพิ่น
ต้องไปขออันนั้นไปขออันนี้
บ่ต้องไปขอแลกเปลี่ยนดอก
เออ บ่ต้องไปขอแลกเปลี่ยนดอก
บางคนนี่ขอแลก
ให้ด้วย ให้ด้วยใจ
ให้ด้วยใจ
พ่อสนอง น้องก็ให้ด้วยใจ
มีน้ำใจก็ให้ ไม่มีน้ำใจก็ไม่เป็นไร
นั่นแหละ
ไม่ได้ว่ากัน
ครับ
ตัววิ่งนี่พ่อเน้นตัวใดบ่
บ่
ซ้ำกัน
8 กับ 1 เลยครับ ทำครับ เล่นได้เลยครับ
เสมอกันเนาะ
ครับ เสมอกันแหละ
8 กับ 1 วิ่ง 8 กับ 1 สามตัวหางเดียวเหมือนเดิม
สามตัวหางเดียวเลย
แต่ว่า 1 พ่อไม่จับเนาะ จับตัวเดียว 81 ตัวนี้
ครับ
จับ 81 ตัวเดียว
จับ 81 จับ 81 ตัวเดียว
โอ้ ปากกาบ่ค่อยชัดปานใด เดี๋ยว แต่ถ้ามีละพอเห็นอยู่ดอกเนาะ
แม่น
หมึกมันไอ้นั่น หมึกมันแห้ง
อ้าว
อ้าว เขียนแล้ว เรียบร้อยครบทุกตัว พ่อสนองงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 วิ่ง 8 กับ 1 สามตัวมี 796 ส่วนสองตัวนี่ก็มีอยู่หกหาง ไปบนไปล่าง
ตัวไหนแน่ล่ะ บอกเขาแน่
04 08 48 96 98 81 มีแค่นี้
บ่ชัดเจนต้องให้ ต้องโชว์เบิ่ง
ต้องโชว์ล่ะ แต่ว่าอย่าลืมเด้อ ของพ่อสนองนี่ ถ้าเข้า เข้าตรงๆ
ครับ
ถ้าบ่เข้าคือบ่เข้า
ครับ
ถ้าบ่เข้าคือบ่เข้าเลย
คิดว่าเข้าแล้วงวดเนี้ยไม่พลาดเด้อ
ถ้าบ่เข้านี่มีจัด
ครับ
ถ้าบ่เข้าคือบ่เข้าเลย
ไม่เข้าจักตัว
ถ้าบ่เข้านี่บ่มีจักตัว
ครับ คันเข้า เข้าตรงๆเลย
เออ ขึ้น ขึ้น
เดี๋ยว มันงอครับ
ครับ ถ้าบ่เข้า
ตรงๆครับ
ถ้าบ่เข้านี่คือบ่ใกล้จักตัวเลย
แม่น
นี่ละของพ่อสนองงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 พอเบิ่งออกอยู่เนาะตัวหนังสืออาจจะจางจักหน่อยหนึง
เล่นได้เลยครับ ได้อยู่เห็นอยู่
เล่นได้เลย พ่อบอกว่า
ครับเล่นได้เลยครับ
แต่ว่าก็กลับไว้นำแน่
ครับ
ตัวกลับก็บ่ต้องหนักก็ได้
แต่ว่าส่วนมากมันจะตรงแหละเลข
ครับ
หมูนี่คันออกตรงเลย คันไม่ออกก็ไม่ออกเลยครับคันรุดก็รุดไปเลย
สำคัญที่สุดคือเลขวิ่งเด้อพี่น้อง
ครับเลขวิ่งเล่นได้เลยครับเลขวิ่ง
หลุดยาก
81
ครับ
วิ่ง 81เนาะ
มี8กับ 1 อ้าวเราจับคู่ให้ได้ตัวเนี่ย81นั่น
81 ครับ
เพื่อนมาคู่กันจังหวัดหันเด้
เพื่อกอด
ที่ขาย
บางหัน
คอกันมา
63เนาะ
63มันออก
ครับ
26เด้
นั่นแหละ เรียกมันเข้าคู่กันเลย63
เพื่อมันมากอดคู่กันมาอีก
นี่ก็เข้าคู่แหละผมได้แยกออกมาเป็น81ละ
เอา ครับ
ครับ
โอเคครับ
มันอยู่ในสูตรครับ
เอาของพ่อสนองมีแค่นี้นะครับตัวเลข
ครับครับนี่แหละครับ
โอ้เสียงรถไหม
ต้นหลาย
อยู่ใกล้ถนน
ครับรถไลน์
ตอน ไอ้งวดที่แล้วเขาว่าจะไปถ่ายเงียบๆอยู่หลังบ้านพุ่นเด้
นั่นแหละ
ไม่ได้ไปจ่อย
แต่ว่า บ่ได้ไปก็เอาหม่องเก่านี่แหละเอา
เอา
อาจจะมีเสียงรบกวนแน่แต่ว่าตัวเลขก็เห็นชัดเจนอยู่เนาะ
ก็เห็นอยู่ดอกหลีก็ได้
ครับ FC ก็ ผู้ใดอยากได้ชุดเต็มคือเก่านั่นล่ะ
ครับชุดเต็มโทรมาโลดครับชุด
โทรตามเอา
โทรตามเอาเบอร์โทรก็ขึ้นให้แล้ว
เต็ม ครับ
นะครับ
อ่ะโชคดีนะครับนะครับโชคดีทุกคนเด้อบาทเนี่ยขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดี
โชคดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ เฮงๆปังๆเด้อ 1 สิงหา 68 นะครับกับแนวทางพ่อสนองครับ
ครับขอให้ถูกกันทุกคน ครับ